มื้อนี้บ่าวโต้งก็อยู่ภูขามบ้านเฮาครับ พี่น้องก็สิสงสัยแม่นบ่ครับ เห็นคนหลายๆแบบนี้ งานอิหยัง งานเนาภูขามบ้านเฮาครับ เพิ่นสิจัดขึ้นปีละครั้งช่วงเดือนพฤษภาคมครับของทุกปี เพิ่นก็สิจัดขึ้นในช่วงเดือนหกเนาะครับเนาะก็เป็นพิธีขอฝนนี่แหละครับ บรรยากาศในงานก็จะประมาณนี้ครับ มีสวนสนุกพ่อแม่ผู้ปกครองก็มานั่งเฝ้าลูกหลานครับ เด็กน้อยก็มักหลายครับ ถ้ามีงานแบบนี้ บรรยากาศในงานก็มีของเล่น มีร้านขายของเล่น ขายของกินก็หลายนำเด้อครับ ผู้ใดมักกินก็มาครับ เห็นแล้วก็คิดฮอดตอนเจ้าของยังน้อยครับ บรรยากาศแบบนี้ก็สมัยตอนน้อยๆเนาะครับเนาะ เมื่อก่อนบ่าวโต้งก็เป็นผู้หนึ่งครับที่มักยิงปืนเอาตุ๊กตาครับ บรรยากาศในงานก็มีแข่งวอลเลย์บอลผู้หญิงนำเด้อครับ ปีนี้ก็มีแค่เจ็ดทีมครับที่เพิ่นสมัครมาครับ เพิ่นเปิดโอเพ่นเด้อครับ ปีหน้าถ้าพี่น้องมักเล่นกีฬาก็มาสมัครเด้อครับ กีฬาที่เพิ่นเปิดรับสมัครก็มีอยู่สองอย่างครับ มีตะกร้อชายนำ บรรยากาศในงานก็มีแนวให้เฮาเบิ่งหลายอย่างครับ นี่คือบรรยากาศการประกวดนางงามอายุหกสิบบวกขึ้นครับ พี่น้องอายุหกสิบบวกทางนี้ก็จะแม่นเก่งๆครับ เพิ่นก็มีการประกวดตอบคำถามแสดงความสามารถนี่นั่นเนาะครับ นอกจากประกวดนางงามอายุหกสิบบวกขึ้นก็ยังมีกีฬาชกมวยให้พี่น้องได้รับชมนำเด้อครับ
วิทยาพร้อมบุญและอบตสนามกุลานะครับ น้องอะไรแจ้งไว้ก่อนนะครับ ต่อเรียงเหมือนเดิมนะครับ
ครับครับครับ ตัดผู้กรพยัคฆ์กับจากทองกอบ
อ้าว
เอาคู่สำคัญมาก่อนเลยเร็วๆช่างโจครับน้องหมาเล็กครับขึ้นบนเวที
เพื่อให้พี่น้องได้ดูคู่สำคัญ เดี๋ยวหลัง จากนั้นค่อยว่ากัน
เออแล้ว
หมดคู่สำคัญก่อน
แล้วหมดคู่สำคัญไปแล้วเราก็จะย้อนกลับมาเหมือนเดิมนั่นแหละพี่น้องแต่ให้เอาคู่สำคัญมาก่อนนะ